สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทหนังสือมานะมานีป .สาม ก็จะเป็นบทที่เก้านะครับ ท้ายบทที่เก้า หน้าเจ็ดสิบแปดนะครับ หน้าเจ็ดสิบแปดก็จะมาเริ่มตรงข้อสองนะครับ ฝึกอ่านคำที่สะกดด้วยชอช้าง ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดก็คือแม่กดนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเขาให้เราสะกดด้วยชอช้างใช่ไหม บางคำครูก็ไม่ได้ตัดตรงตัวสะกดนะ ครูก็ไปตัดตรงพยัญชนะตรงสระนะครับ ทีนี้ก็ลองหามาใส่แทนให้เป็นคำที่อ่านแล้วมีความหมาย อันนี้ จาก ตรงนี้เลย น่าจะเป็นเอาอะไรมาใส่ ครูเอาพอพานมาใส่เป็นพืช อันนี้ ครูเอาพอพานมาใส่เป็นพาณิชย์ก็คือการค้าขาย อันนี้ครูเอารอเรือมาใส่ก็คือราชการ อันนี้ครูเอา อะไรมาใส่ดีนะ รอเรือมาใส่อีกก็จะเป็นราชเฉยๆก็มีความหมายนะครับอันนี้เอกราช อันนี้ ครูเอา อะไรนะครับมาใส่ชอช้างมาใส่ ภาชนะ อืม ต่อมา ครูเอาอะไรมาใส่ตรงนี้ ก็จะเป็นคำว่าปราด ครูเอารอเรือมาใส่ อันนี้ครูเอาชอช้างมาใส่เป็นราชธานี อันนี้ครูเอาชอช้างมาใส่เป็น ราชการ อันนี้ ครูจะเอาวอแหวนมาใส่เป็นบวช วอแหวนจะมาในฐานะเป็นสระ อันนี้ครูเอาสระอาเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่แค่ตัวอักษรนะที่ครูเอาออกไป ก็คือสระก็มี โคราชนะตัวนี้อันนี้ฤทธิ์ครูเอาดอเด็กมาใส่ก็เป็นฤทธิ์เดช นะครับต่อมานะครับข้อสาม บอกว่า อ่านคำที่ใช้ ทันทฆาตอันนี้อ่านว่าทันทฆาตนะทันทฆาตอ่านว่าทันทฆาตตัวที่ใช้ ไม้ทันทฆาตเรียกว่าตัวกาลันไม่ต้องอ่านออกเสียง ก็คือทันทฆาตก็คือ เป็นตัวแบบนี้ นะครับเหมือนลูกน้ำเนี่ยนะ แล้วถ้ามันมีตัวอักษรมาวางอยู่ใต้ไม้ทัณฑฆาตนี้ ก็ตัวนั้นเรียกรวมกันว่าตัวการันนะนักเรียน อย่างเช่นคำนี้ คำว่าการันอ่านว่าการัน มีตัวตอเต่า มีทัณฑฆาตก็จึงไม่ออกเสียงนะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาหาตัวพยัญชนะมาใส่ให้เป็นคำที่ถูกต้อง อย่างเช่นทุกเอา ตัวอะไรมาใส่ถึงจะเป็นคำว่าทุกที่ถูกต้อง คือขอไข่มาใส่ นะครับ ขอไข่บวกกับไม้ทัณฑฆาตเขาเรียกรวมกันว่าการัน อันนี้สวรรค์ เอาคอควายมาใส่ นักเรียนทำก่อนคุณครูได้เลย อันนี้ประสงค์ก็คอควายมาใส่ อันนี้ พระสงฆ์ก็ คอระฆัง มาใส่ถึงจะถูก อันนี้ปราดก็ยอผู้หญิงมาใส่ อันนี้ประดิษฐ์ถอฐานมาใส่ อันนี้สหกรณ์ อันนี้คุณครูลืมขีดออกไปนะ สหกรณ์ก็นอเนนมาใส่ อันนี้การันนั่นเอง การันก็ ตอเต่ามาใส่ อันนี้กุมภาพันธ์ก็ทอทงมาใส่ อันนี้ฤทธิ์ทอทงมาใส่ นี่คำนี้ก็จะแปลกหน่อยนึง ทอทงก็จะมีสระอิมาด้วยนะครับ แต่ก็เป็นคำเฉพาะนะครับ ประโยชน์ก็ นอหนูมาใส่ พิมพ์ก็ พอพานมาใส่ พระชนก็คือ มอม้ามาใส่ เถาวัลย์ก็ยอยักษ์มาใส่ พาณิชย์ ก็ ยอยักษ์มาใส่ สุขวันศุกร์นั่นเองก็คือรอเรือมาใส่ ฤกษ์ สอฤษีมาใส่ ประจักษ์สอฤษีมาใส่ เล่ หอหีบมาใส่ พวกเจ้าเล่ห์นะครับ เหมือนในนิทานหมาป่าเจ้าเล่ห์นะครับ อ่า เคราะห์หอหีบมาใส่ นะก็จบไปนะครับ สำหรับหน้า เจ็ดสิบแปด นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ